สวัสดีเจ้า มาเถิงแล้วเจ้า โกโก้กับกาแฟ อันนี้เป๋นสูตรของเฮาเองนะเจ้า ตี้เฮาเพิ่มเติมจากสูตรของบริษัท ก็จะเป๋นก๋านพัฒนาสูตรขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวเฮาจะลองจิมโกโก้ก่อนนะเจ้า อันนี้เฮาเพิ่มสูตรเข้าไป จากเดิมของบริษัทมีอยู่ 10 มีสารสกัดอยู่ 10 ประมาณ 10 นะเจ้า เฮาเพิ่มสารสกัดไปแหม 21 ก็เป๋นอยู่ทั้งหมด 31 31 ชนิดในหนึ่งซองนะเจ้า ช่วยทั้งเรื่องของความอิ่มเนาะ อิ่มง่าย หมายถึงว่าอิ่ม อิ่มไว เผาผลาญดี ยับยั้งไขมันเกิดใหม่ เผาผลาญไขมันเก่า บำรุงสายตา มีในเรื่องของลดความดัน เรื่องของโรคหัวใจ เบาหวานนะเจ้า เรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระ การก่อเกิดสารมะเร็งเนาะ แล้วก็ขับถ่ายง่าย ขับถ่ายสะดวก หลับสบาย มีเยอะเจ้า อันตี้อู้มานี่คือบ่หมดเตื้อนะ แต่รวมๆ ก็คือว่าคนตี้เฮา ถ้าเฮาบ่ได้ค่อยดูแลสุขภาพตั๋วเอง แล้วบ่ค่อยได้ออกก๋ำลังก๋ายเนาะ แนะนำเลยเจ้า สูตรครบเลย คิดว่าสูตรตี้เฮาหื้อบริษัทพัฒนานี่นะ คิดว่ามันครบถ้วน ต๋อนนี้บริษัทส่งมาหื้อเทส ก็จะมีทั้งหมด โกโก้หกกับกาแฟหก เพราะฉะนั้นเฮาก็จะใจ๊เวลาเทสประมาณ 6 วันนะเจ้า โอเคแล้วเฮาก็จะทำกล่องแล้วก็ผลิตเลยนะเจ้า นี่เป๋นโกโก้นะจ๊ะ กิ๋นโกโก้ต๋อน 3 โมง 34 นาทีเนาะ ถ้ากิ๋นโกโก้ต๋อนนี้นะเพื่อนๆ มันจะทำหื้อเฮาหิวข้าวน้อยลงต๋อนเย็นหรือบ่หิวเลย น้ำเต้าหู้แก้วเดียวเมื่อแลงนี่อิ่มเลยอะ ถ้ากิ๋นโกโก้ก่อนนะ คือสูตรเนี่ย เช้าเนี่ยกิ๋นไอ้กาแฟหนึ่งแก้ว แล้วก็สัก 3 โมงเลยค่ะ กิ๋นโกโก้ แต่ถ้าใผชอบเข้มข้น ก็เอาทั้งโกโก้ทั้งกาแฟผสมกั๋นได้เลยเน่อ ก็กิ๋นได้เลยทั้งเช้าทั้งเย็น กิ๋นก่อนอาหารนะเจ้า กิ๋นต๋อนท้องว่างนี่จะดีมากๆ เพื่อนๆ สูตรตี้เฮาหื้อบริษัทพัฒนานี่ ซ้ำหอมกว่าเดิม เข้มข้นกว่าเดิมเจ้า เพราะเฮาเพิ่มสารสกัดหลายๆ ตั๋ว ซึ่งมีประโยชน์มากๆ เลย หอม หอมเจ้า หอมมากๆ เลย รอกั๋นแหมน้อยนะเจ้า อยากกิ๋นของดีๆ มีประโยชน์ครบถ้วนก็ต้องรอกั๋นน้อย ถ้าออกตั๋วแล้วนี่คือบ่หยุดเลยเจ้า ล็อตแรกจะมีกาแฟ 1,000 กับโกโก้ 1,000 นะเจ้า รออุดหนุนกั๋นนะเจ้า วันนี้เฮาขอตั๋วไปกิ๋นโกโก้ฮ้อนๆ ก่อนนะเจ้า บ๊ายบายเจ้า